คนเฮานะครับต้องมีเป้าหมาย ต้องมองเป้าหมายให้ชัดเจน และต้องมีความหวัง ถ้ามีความหวัง มีเป้าหมาย มีความฝัน เราจะมีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตและทำสวนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ย ผมได้ลงคลิปไปว่า ถ้าลำไยมันหล่นนักล้ำไป ให้หยุดใส่ปุ๋ยก่อนนะครับนะ หล่นผิดสังเกตคือหล่นนักล้ำไปให้หยุดใส่ปุ๋ยก่อน ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ที่โทรเข้ามาเมื่อเช้านี้ไถ่ถามกันว่า แล้วสาเหตุที่มันหล่นมันร่วง มันมีอะไรอย่างพ่อง นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สาเหตุที่มันหล่นมันร่วง มันมีอะไรอย่างพ่อง หนึ่งนะครับ มันสลัด โดยธรรมชาติ ของลำไยนะครับ ส่วนไข่ที่มันติดนักเนี่ย แล้วถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้ใส่น้ำ ที่ผมเคยบอกไว้นะจำได้ก่อนแม่คลิปแม่ปีสองปีที่แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใส่น้ำแล้วจู่ๆฝนตกมานักเนี่ย จากที่แมงมันออกแต่ว่าอึ่งอ่างห้องเนี่ย มันสามารถน้ำเข้าความเร็วมันก็สลัดได้ สาเหตุที่สอง คือ เชื้อราเข้า อันนี้มันก็โล่นได้ สาเหตุที่สาม คือหนอน เจาะหน่วย อันนี้มันก็ร่วงได้โลนได้นะครับ มันจะมีสาเหตุมูนี้แหละครับ ที่ทำให้ลำไยโลนลำไยลำไยร่วงนะครับ แต่ที่ผมลงคลิปไปแต่ว่านะครับ ที่บอกคือหมู่ เอฟ ซี กู้คนว่าถ้ามันร่วงผิดปกติ โดยที่มันมีเชื้อรา โดยที่มันมี แมลงกิน เพื่อหยุดใส่ปุ๋ยก่อน บางครั้งเนี่ยไอ้อย่างก็จ้างที่เราใส่นักหรือฮื้อนักเกินไปเนี่ย มันก็บ่ใจผลดีนะครับนะ ควรที่จะตระหนักไว้นะครับ ว่าที่ถามผมมาเมื่อเช้าเมื่อกี้มันมีไอ้อย่างพ่องสาเหตุมันนะครับนะหนึ่งถ้าหน่วยลำไยโลนนะครับ อาจจะเป็นการสลัดโดยธรรมชาติสอง คืออาจจะมีหนอนหรือแมลงสามอาจจะเป็นเพราะเชื้อรา เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่า ถ้าหากลำไยโลนหรือลำไยร่วง ถ้ามันร่วงพอหายพอดีเนี่ยก็มามีปัญหานะครับ แต่อยากให้หมู่เฮาป้องกันเชื้อราและก็แมลง อันนี้เน้นๆเลยนะครับเนาะชัดเจนก่อนนะครับนะเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ ถามก่อนเข้ามาเนาะ ว่าลำไยที่มันร่วงมันโหล่นเนี่ยมันเป็นสาเหตุอย่างพ่องนะก็หนึ่ง แมลงหนอนนี่นะอันนี้มีส่วนสอง มัน เป็นเพราะเชื้อรา สาม ก็เป็นอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับเขาไปได้ใส่น้ำมันแล้วฝนตกมาหาเดียวตกหนักเกินลำไปนะครับ มันสามารถน้ำเข้ากำเร็วมันก็สลัดลงไปมันออกนะเพราะฉะนั้นนะครับมันสังเกตตรวจดูลำไยของเรานะครับนะ แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ นะ ที่ขายที่ บ่งบอกกันว่าเออประเดี๋ยวเนี้ยฝนตกหนักขนาดหาไม้ก้อมหาอย่างต้นทุนก็สูงนะครับนะก็ตอนนี้ผมก็อยากให้หมู่เฮานะครับ ประหยัดกันนะครับนะโดยการที่ว่าเออเขาอาจจะ ไปหา ไม้ก๊อมหาอย่างครับที่แบบว่าที่ไปตัดเอาเองพ่องอย่างพ่องหลายท่านเพื่อก็ไปตัดเอาอย่างครับอย่าง เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่อยู่เชียงรายนะครับเพื่อก็ไปตัดมาพ่อง ไป ซื้อไม้ก๊อมที่เปิ่น ทำที่ก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย ซื้อมาอย่างอี้มันก็ได้ถูกพ่องนะครับนะ ก็ประหยัดรายจ่ายของเราไปถ้าเอาไปซื้อของใหม่ของอะไรอย่างมันก็แพงตัวนะครับแต่อย่างใดก็ต้องค้ำนะครับเนาะก็เป็นห่วงเป็นใยกับ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับนะ ผมเคยนะครับเคยไปซื้อไม้ก๊อมที่อันเปิ้นเป็นงานก่อสร้างอะไรอย่างแล้วนะครับเปิ้นก็เอาไม้ ไว้วางกันนะเราไปซื้อมันก็ได้ถูกดีนะครับนะอย่างนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งแล้วก็เป็นวิธีประหยัดสตางค์ของเขาตัวนะครับปุ๋ยนะครับเขาก็ฮื้อ ปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์ไปนะครับนะในปริมาณที่พอเหมาะนะครับบ่ได้นักเกินไปบ่ได้น้อยเกินไปนะครับนะ อันนี้ก็ อยากให้หมู่เข้าใจเนี่ย สาเหตุที่มันร่วง นะหนึ่งหนอนสองชลานะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ มันดูแล เรื่องหนอนเจาะหน่วยตัวอันนี้อันตรายนะครับนะ สาเหตุที่มันหล่นมันร่วงเนอะอันนี้หมู่เฮาขอเฮาจำไว้นะครับนะ มันดูแลเช็คลำไยเฮาตลอดนะครับ จะถูกจะแป้งเนี่ยผมก็บอกฮู้ว่าราคาปีนี้เป็นอย่างไรแต่ที่ผมฮู้คือว่า เฮาก็ต้องสู้กันต่อไปนะแล้วก็ลดต้นทุนกันนะครับเนาะ จะไปเริ่มนะครับอยู่ที่ไหนกันทักทายกันมาพ่องนะครับ ผมบอกฮู้ว่ากู้คนกึดอย่างไรกันอะตอนนี้เนาะเห็นราคาลำไยอะกึดกันอย่างไรพ่อง ลอง คอมเมนต์เข้ามาอู้กันใต้คลิปนะครับอยู่ที่ไหนกัน เอฟ ซี อยู่ที่ไหนกันนะครับจังไฮกะพะเยากะเป้ากะลีกะละปูนกะต้งหัวจ้างเป็นได้พ่องนะครับนะสบายดีเนาะครับเนาะแล้วก็จอมตองนะครับเป็นได้พ่องนะครับนะทักทายกันเข้ามาใต้คลิปเป็นกำลังใจกันนะครับ ทิ้งท้ายคำคมไว้ว่า คนเฮานะครับ ถ้าถึงจุดที่มัน อดทนสุดๆแล้วนะครับ เฮาทนมาได้หรือเฮาจะทนได้ เฮารับตาและคิดถึงคนที่เฮาฮักที่สุดนะครับ พลังมันจะเกิดขึ้นเสมอ ผมรู้ว่าความเจ็บปวดมันจะอยู่กับเฮามาเมินแล้วครับ แต่เชื่อเถอะครับมีสุขย่อมมีทุกข์ มีทุกข์มันก็ย่อมมีความสุขนะครับ ขอให้มองโลกในแง่บวก ชีวิตจะบวก ขอบคุณนักๆครับ เอฟ ซี ทุกคน